เชื่อคำกล่าวหาของผู้ปกครอง อย่าเชื่อคำกล่าวหาที่คนบางคนมาพูดถึงเรื่องคนบางคนให้เราฟังเพราะตอนแรกเราฟังพี่น้องต้องเคยมีประสบการณ์นี้ตอนแรกเราฟังคนนี้พูดเนี่ยอ่ะยกตัวอย่างเช่นสามีกับภรรยาทะเลาะกันเนี่ยเราเรียกสามีมาคุยทำไมคุณทะเลาะกับภรรยาเราโอ้ยอาจารย์ถ้าอาจารย์เป็นผมนะเอาไล่มาละสาเรื่องไม่ดีต่างๆของภรรยา เราฟังนะโอ้จริงๆด้วยถ้าผมเป็นคุณผมก็ทำแบบคุณนั่นแหละเพราะเขาพูดก่อนไงแต่ถ้าเราบอกว่าโอเคขอบคุณมากนะเดี๋ยวผมคุยภรรยาก่อนเราเรียกภรรยามาอ้าวทำไมคุณทำเขาอย่างนั้นอาจารย์ถ้าอาจารย์เป็นหนูนะ balance เราเรียบร้อยเลยเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เราไปทางนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ละพอฟังนี่เราเอาเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เคยมีตั้งแต่ผมเกิดมาอายุห้าสิบปีปีนี้ไม่เคยมีคนสองคนเวลาทะเลาะกันแล้วพูดตรงกันเลย <laughs> ตั้งแต่ผมเกิดมาจนห้าสิบปีแล้วไม่เคยมีคนสองคนพูดตรงกันเลยเวลาทะเลาะกัน คนจะพูดถึงแง่ดีของตัวเองและแง่ร้ายของคนอื่นเสมอ เรามาฟังอีกคนหนึ่งเขาก็จะทำอย่างนั้นเหมือนกันเราก็เลยต้องฟังทั้งสองฝ่ายเอเมนไหมครับ เพื่อเราจะหาเส้นตรงกลางของจริงอยู่ตรงกลาง ของปลอมก็อยู่ที่แต่ละฝ่ายเวลาพูดขึ้นมา มันต้องมีคนที่พูดไม่ตรงคนหนึ่งใช่ไหมพี่น้องไปเคยไปศาลไหม เรารู้เลยว่าคนในโลกนี้โกหกอยู่แล้ว ก็ศาลมันจะมีโจทก์กับจำเลย โจทก์ผู้ฟ้องจำเลยคนถูกฟ้องผู้พิพากษาอยู่ตรงกลาง ก่อนโจทก์กับจำเลยจะพูดเขาต้องทำไง แล้วแต่ศาสนา สาบานว่า จะพูด แต่ความจริง ทั้งคู่บอกว่าสาบานว่าจะพูดต่อความจริง โจทก์บอกว่าจำเลยขโมยเงิน จำเลยบอกว่าจำเลยไม่ได้ขโมยเงินก็ต้องมีคนโกหกคนหนึ่งสิ เพราะสองแต่สองคนสัญญาว่าจะพูดความจริงนั้นการพูดโกหกก็ก็เป็นเรื่องปกติ เห็นไหมนั้นจึงต้องมีศาลไงพี่จะมาฟังว่า มาหาข้อมูลว่าอันไหนจริง อันไหนเท็จ มันเมื่อเราเป็นผู้นำเวลาเราฟังเรื่องไม่ดีของผู้นำที่อยู่ภายใต้เราเนี่ยเราอย่าไปเชื่อเขาทันทีเชื่อคนที่บอกทันทีเราอย่าไปเอออห่อหมกไปกับเขาเรารอฟังผู้นำ ของเราพูดก่อน การไม่ปกป้องผู้นำการเชื่อคำกล่าวหาของผู้นำ ที่คนอื่นมาพูดถึงผู้นำไม่ดีถ้าเราไม่รอบคอบเราจะสูญเสีย ผู้นำของเราไป ใช่ไหมครับเพราะผมมีบทเรียนเรื่องนี้ไงผมก็เลย จำไว้จนขึ้นใจเลยว่าเราเชื่อลูกแกะมากเกินไปเพราะลูกแกะหลายคนไง ลูกแกะมาพูดหลายคน เราก็เลยเอ็นเอียงเชื่อผู้นำของเรานั้นเป็นอย่างนั้น พอผู้นำของเราเราเจอผู้นำของเราเราก็ไม่ฟังเลยเราก็ใส่เลยทุกอย่างในที่สุดเขาก็ท้อถอยใจในการรับใช้พระเจ้า แล้วก็ผมก็ได้รับบทเรียนว่า เสียงส่วนใหญ่ไม่สำคัญเสมอไปก็ลูกแกะเขาอาจจะไม่ชอบที่ผู้นำตักเตือนเขาเขาก็เลยมาพูดไม่ดีกับผู้นำหลายคนแต่ก็ไม่เป็นเหตุทำให้เราเพราะมันไม่เกี่ยวกับหลายคนพูดแล้วเราก็เลยเชื่อตามแต่มันสำคัญว่าความจริงคืออะไรเราก็ต้องให้โอกาสผู้นำของเรามาแล้วก็ต้องนี่คือหลักการเราก็เลยต้องปกป้องเขาไว้ก่อน ผู้นำผมคนหนึ่ง เป็นคนที่นิสัยดีมากเป็นคนที่ท่าทีดีมากเป็นคนที่จิตใจดีมากแต่ทะเลาะกับคนทั่วไปเลยพี่น้อง เพราะอะไร เพราะเขา คำพูดของเขาพูดไม่เป็นเรียกว่าอะไรดีล่ะไม่มี common sense ง่ายๆไม่มี common sense ไม่รู้ว่าอะไรควรพูดไม่รู้อะไรไม่ควรพูด เวลาจะทำอะไรเนี่ยเขาก็ตั้งใจ เห็นว่าดีเขาก็ทำเลยเข้าใจนะที่เรียกว่าไม่มี common sense ไม่ถามก่อนว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นว่าดีที่จะให้ต่อคนอื่นเนี่ยไอ้คนรับเนี่ยเขาเห็นว่าดีด้วยไหมเข้าใจไหมเวลาคนมี common sense เขาก็จะคิดก่อนว่ามันดีของเราแต่มันอาจจะไม่ดีของคนอื่นแต่คนแต่เขาจริงใจไหมจริงใจเขารักผู้นำไหมรักผู้นำ วันหนึ่งเขาก็เข้ามาที่โบสถ์บอกว่า มาคุยกันเสร็จแล้วเขาบอกว่า เออเดี๋ยวมื้อกลางวันนี่ จะพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะ พูดในที่ประชุมทุกคนก็อะไรหมดเลย ไอ้ผมสองคนยังไม่ทันทำอะไรเลยพี่น้องก็ก๋วยเตี๋ยวที่ไหนล่ะ ปกติมื้อวันเราต้องทานข้าวด้วยกันในสตาฟ จากนั้น พอถึงเวลาเที่ยงเขาบอกว่าเชิญอาจารย์ใหญ่กับอาจารย์กุ้งไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ โอ้ยผมไปกินไม่ได้หรอกเพราะว่า กลางวันสองมื้อวันอังคารกับวันพุธสองวันผมจะต้องกินอาหาร อาหาร สุขภาพ ให้ คนในโบสถ์เขาทำอาหารสุขภาพมาให้เช่นปลาเช่นผักเช่นการปรุงใช้น้ำมันมะกอกอะไรต่างๆอย่าสงสัยว่าทำไมผมต้องดูแลตัวเองเพราะผมต้องอยู่ถึงหนึ่งร้อยปี ตามที่สัญญาไว้กับคนมากมายหลายคนในประเทศนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพผมออกกำลังกายหนักทุกวัน แต่การออกกำลังกายของผมก็อาจจะต่างจากท่าน การออกกำลังกายผมคือการนอนฮาเลลูยา <laughs> เราไม่ต้องกินเข้าไปเยอะแล้วออกกำลังกายหนักเพื่อจะให้มันลดหรอก เราแก้ที่ต้นเหตุอย่ากินเยอะ <laughs> อย่ากินเยอะ เพราะผมเพื่อเพื่อนทำงานผมคนหนึ่งเขาไปกินเยอะแล้วเขาอ้วนเขาเป็นผู้หญิงเขาไปเสียเงินหนึ่งแสนบาท ที่ภูเก็ตมันคงจะแพง ดูดชั้นไขมันออกจากตัวเองโอ้โหฟังคำว่าดูดชั้นไขมันแล้วนึกถึงรถดูดซ่วมที่มาดูดอะไร มันน่ากลัวจริงๆพี่น้องดูดชั้นไขมันโอ้มันคงจะ ยังยังโอ้โหมันจะออกมายังไงเนี่ยพี่น้อง ผมก็เลยแนะนำเขาว่าโอ้โห ผมเสียดายเงินหนึ่งแสนบาทจังเลยอะถ้าเอาเงินมาถวายโบสถ์แล้วมาบอกผมว่าอยากจะลดความอ้วนผมจะบอกวิธีให้ ทำไงล่ะอาจารย์ก็อย่ากินสิ แล้วความอ้วนนี่ง่ายนะพี่น้อง อย่าไปเสียเงินแล้วความอ้วนแก้ที่ต้นเหตุก็กินน้อยๆกินมื้อละน้อยกินมื้อละน้อยกินมื้อละน้อยมันก็จะไม่ต้องไปให้พลังงานมันเหลือเผาผลาญเราก็จะรูปร่างดีตลอดไปและอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลกเอเมนไหมครับ ผมก็กินอาหาร ผมก็กินอาหารสุขภาพสองวันของผมคือจันทร์กับไอ้อังคารกับพุธเขาว่าไงรู้ไหมอ๋อ อาอาจารย์คะ หนู cancel ให้หมดแล้วค่ะ cancel อะไรนะหนู cancel อาหารสุขภาพของอาจารย์หมดแล้วค่ะจะพาไปกินอาหาร ไม่สุขภาพ <laughs> คือจะไปกินก๋วยเตี๋ยว โอ้โห ปรารถนาดีแต่ทำไมไม่ถามเราก่อน ไป cancel เรียบร้อยเลยแต่ว่าเราก็เห็นแก่เขาแล้วก็โอเค cancel ก็ cancel แล้วเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเขา ซึ่งเป็นอาหารที่สุขภาพไม่ดีใส่อะไรเยอะแยะไม่เหมือนกับอาหารที่เรากินในวันอังคารวันพุธเอานี่ยกตัวอย่างว่า บางทีคนที่ปรารถนาดีแต่ไม่รู้จักกาละไม่รู้จักวิธีการไม่รู้จักเวลาที่เหมาะสมเขาก็อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยดีได้ใช่ไหมครับสิบเก้าถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน มัทธิวสิบหกข้อสี่สิบหกถึงห้าสิบ ขณะที่พระองค์ตรัสกับประชาชนอย่างนั้นมารดาและพวกน้องชายของพระองค์พากันมายืนอยู่ภายนอกหาโอกาสสนทนากับพระองค์มีคนหนึ่งทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้ามารดาและน้องชายของพระองค์ยืนอยู่ข้างนอกหาโอกาสที่จะสนทนากับพระองค์พระองค์จึงตรัสกับผู้ที่มาทูลนั้นว่าใครเป็นมารดาของเราใครเป็นน้องของเราพระองค์ชี้ไปทางสาวกของพระองค์และตรัสว่านี่เป็นมารดาและพี่น้องของเราด้วยผู้ใดกระทำตามพระทัยพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ผู้นั้นแหละเป็นพี่น้องชายหญิงและมารดาของเราพระองค์ถือว่าสาวกของพระองค์เป็นพี่น้องเป็นยิ่งกว่าคนในครอบครัวเป็นยิ่งกว่า ครอบครัวฝ่ายเนื้อหนัง เราก็เป็นอย่างนั้นแหละครับเมื่อเราสร้างสาวกเราก็ถือว่าผู้นำของเราเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเราจริงๆและปฏิบัติต่อเขาไม่ใช่ลูกจ้างกับนายจ้างไม่ใช่เจ้านายกับลูกน้องแต่ปฏิบัติต่อเขาเหมือนพ่อแม่กับลูกเหมือนพี่กับน้อง นี่คือสิ่งที่เราที่เป็นผู้สร้างสาวกจะต้อง มีความสัมพันธ์อย่างนั้นกับสาวกที่เราสร้างอย่าให้เป็นเรื่องงานอย่างเดียว เขาเพิ่งกลับมาจาก ต่างจังหวัดเขาเพิ่งกลับมาจากการไปเยี่ยมญาติ เขาเพิ่งกลับมาถึงที่บ้านของเขาในภูเก็ต แต่เรามีงานสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งโทรประโยคแรกก็โทรถามเรื่องงานเสร็จหรือยังเลย อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะเข้าใจผิดนะที่ว่าเราโทรไปหาเขาเนี่ยเพราะเราอยากจะ เห็นความสำเร็จของเรื่องงานอย่างเดียว ดังนั้นในครั้งแรกที่โทรไปก็ต้องคุยเรื่องว่าเป็นยังไงบ้างกลับบ้านมาเป็นยังไง พ่อแม่เป็นยังไงบ้างจบปุ๊บแล้วก็วางหู จากนั้นอีกตอนบ่ายอีกทีหนึ่งค่อยโทรไปบอกว่าโอเคเออจำได้ไหมงานที่หนึ่งที่ค้างไว้ เขาก็จะรู้สึกว่าเราห่วงใยสวัสดิภาพของเขา กว่าเรื่องงานของเขาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาผมลืมทัก พี่น้องคนหนึ่งที่คุณพ่อเขาเสียผมต้องทักทายแขกอยู่ที่ประตูแล้วก็ ประตูมันไม่ได้เรียงหนึ่งนี่มันเรียงห้า คนเบียดอยู่ที่นั่นผมก็ผ่านไปผมก็ลืมทักทายเขาคุณพ่อเขาเพิ่งเสียเขาเพิ่งกลับไปงานศพพ่อ แต่ผมก็ถามภรรยาตอนขับรถมาที่นี่บอกว่าเออที่รักได้ทักทาย เด็กคนนั้นหรือเปล่า ภรรยาผมก็บอกจัดการเรียบร้อยแล้วไปกอดเรียบร้อยแล้วไปถามไถ่ที่คุณพ่อเขาเสียไปแสดงความเสียใจเรียบร้อยแล้วนั้นเป็นผู้นำเรื่องพวกนี้ก็เซนซิทีฟนะ ใช่ไหมเขากลับบ้านพ่อเขาเสียพ่อเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลเขากลับมาเราดูหน้าเขาแล้วก็เฉยๆแล้วเขาจะว่าเราเป็นอะไรล่ะเนี่ยเป็นผู้นำ หรือว่าเป็นอย่างอื่นเป็นคนในครอบครัวเขาหรือเปล่าอันนั้นต้องสนใจเรื่องนี้เป็นเสร็จวันเกิดของเขาใช่ไหมโบสถ์คงทำดีอยู่แล้วล่ะแล้วแต่ท่านที่เป็นผู้สร้างสาวกก็ควรทำเป็นส่วนตัววันเกิดของสาวก วันเกิดของลูกแกะพาเขาไปกินข้าวพาเขาไปเลี้ยงอธิษฐานเผื่อเขาอย่างอย่างไม่ทำอะไรเลยก็ควรจะส่ง เอส เอ็ม เอส หรือโพสต์ข้อความใน Facebook หรืออะไรต่างๆที่จะแสดง เห็นว่าเขาเห็นคุณค่าเมื่อกี้บอกไปแล้วคนสองโลกนี้ต้องการสองอย่างแหละการเห็นว่าตัวเองมีความสำคัญกับการได้รับความรักใครได้รับสองเรื่องนี้ปัญหาก็ไม่มีแล้ว ที่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เพราะสองเรื่องนี้ของคนขาดเนื่องจากความบาปทำให้เขาเกิดการขาดและขาด